สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านครับ บทที่ 3 การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของความสุขของชีวิตที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่บทที่ 1 มนุษย์เป็นสัตว์สังคม การสร้างและการรักษาความสัมพันธ์ต้องอาศัยทักษะครับ และความเข้าใจ บทนี้จึงขอแนะนำ วิธีการสร้างและพัฒนาความสัมพันธ์ให้แนบแน่นและ ยั่งยืนครับ ความสัมพันธ์มีความสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานความสุข ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น และที่สำคัญคือสามารถรับมือกับความเครียดได้ ซึ่งทั้งหมด ล้วนแล้วเป็นพื้นฐานของความสุขทั้งสิ้น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอย่างที่บอกต้องการความสัมพันธ์ที่ดีเราอยู่คนเดียวไม่ได้ นะครับ ดังนั้นจึงต้องพัฒนาและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างยั่งยืนครับ การเรียนรู้จากความสัมพันธ์ ที่ดี 1. เปิดรับสิ่งใหม่ ความสัมพันธ์เปิดโอกาสให้ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งใกล้และไกลตัว สร้างความมั่นใจ และทำให้เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาด หากถูกเพิกเฉยในความสัมพันธ์ให้พิจารณาว่าทำอะไรผิด และปรับปรุงวิธีสร้างสัมพันธ์ การพัฒนาทักษะความสัมพันธ์สิ่งแรกคือ ต้องเข้าใจคนอื่นก่อน 2. ยอมรับความแตกต่าง เราอาจจะเคยเจอคนบางคน อะไรที่ไม่เหมือนตัวเองคือไม่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์คงไปไม่ดีก็พัฒนาทักษะความสัมพันธ์ไปไม่ได้และปรับตัวเองนะครับ3ข้อเข้าใจคนอื่นก่อน ยอมรับความแตกต่าง และปรับตัว ผลกระทบของความสัมพันธ์ต่อคุณภาพชีวิตถ้าคุณมีคุณภาพ ความสัมพันธ์ที่ดีคุณภาพชีวิตของคุณก็จะดี เพราะความสัมพันธ์ที่ดี ที่บ้านที่ทำงานหรือระหว่างคนรัก คนใกล้ตัว มันจะสร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ และสามารถ รับมือกับความท้าทายที่เป็นปัจจัยภายนอกซึ่งกระทบ พวกเราทุกวัน และเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดี ก็จะได้รับการสนับสนุนทางอารมณ์ ซึ่งมีผลต่อ คุณภาพชีวิตในที่สุดครับ การฟัง เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของความสัมพันธ์ที่ดี มีแต่โรงเรียนสอนการพูดไม่มีโรงเรียนสอนการฟังเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องการฟัง การเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังโดยไม่ตัดสินหรือขัดจังหวะ ให้ผู้พูดพูดให้เสร็จพูดถึงความรู้สึกและรับฟังก่อน ฟัง ที่ดีการเป็นผู้ฟังที่ดี ส่งเสริมความไว้ใจและความผูกพันกันระหว่างบุคคล การฟังเยอะๆทำให้เรา ลดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ได้หรือการเข้าใจผิด ซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นฝึกฟังเยอะๆฟังให้ลึกซึ้ง ใส่ใจการฟังที่ดีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งเป็น เรื่องที่สำคัญทีเดียวเลยคือต้องสนใจทั้งคำพูดน้ำเสียงและภาษากายของคู่สนทนา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า non verbal กับ verbal คืออากัปกิริยาที่ เป็นทั้งคำพูดและภาษากาย ต้องสนใจทั้งคู่นะครับสายตามือไม้ การยืน ดูคู่สนทนาแล้วพูดแบบไหนการจ้องตา น้ำเสียง นอกจากคำพูดที่เขาพูดนะครับ การฟังอย่างลึกซึ้งช่วยรักษาความ สัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลนะครับฝากนะครับ ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วพอฟังดีแล้วก็ต้องสื่อสารเชิงบวก ใช้คำสนับสนุนแสดงความชื่นชม หลีกเลี่ยงการตำหนิหรือการพูดเชิงลบ ให้กำลังใจกันก็คือการใช้คำสนับสนุนการแสดงความชื่นชมนั้นเราคุยไปแล้วขอบคุณครับ ยินดีครับ แสดงความยินดีเมื่อมีโอกาส และสุดท้าย ลดการใช้คำพูดติเตียนหรือแสดงอารมณ์ เชิงลบมากๆการเตือนมีหลายวิธี ไม่ต้องพูดเรื่องลบหรือเรื่อง ที่ทำให้เขาเสียใจได้ มันมีเคยพูดว่าถ้า คือคำพูดมัน คมกว่ามีดอีกนะครับมันอยู่ในใจของคนที่เราไป ว่าเขาตำหนิเขาถ้าเราฟังอย่างดีแล้วสื่อสารเชิงบวกความสัมพันธ์เราดีแน่นอนครับ สรุปนะครับความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความสัมพันธ์สำคัญ ฝึกฝนครับและสื่อสารเชิงบวก ยอมรับความแตกต่างเปิดใจ แล้วก็ฝึกพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหากมีใครมาเตือนมาบอกเราเพราะนั้นเราก็คงต้องรับฟังนะครับอย่าลืมเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี และสื่อสารเชิงบวกครับ ลองฝึกกันนะครับนักศึกษาครับ